ครับสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทางช่อง YouTube นะครับ กับวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ 31 นะครับกรกฎาคม 2564 ครับคลิปประจำวันสิ้นเดือนนะครับวันนี้นัดก็มีรถเข้าใหม่นะครับมาหลายรายการเลยนะครับมาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกัน แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่มือ1นะครับโรตารี่มือ2ผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันหรือว่าจะเป็นตัวตัดหญ้านะครับอันนี้เราเป็นทั้งอุปกรณ์มือ1มือ2นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับมาดูสินค้าหรือว่าสั่งจองออนไลน์ได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับระบาดรอบนี้ระบาดหนักมากนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับขอประชาสัมพันธ์เน้นย้ำนะครับลูกค้าที่จะเข้ามาชมรถหรือว่าขาจรที่จะมาดูรถนะครับขอให้เน้นย้ำว่าให้โทรนัดเข้าดูรถก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ถามว่ามาจากพื้นที่ไหนพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับระบาดหนักมากๆนะครับ เมื่อวานไม่ได้มาอัปเดตนะครับไม่มีรถเข้านะครับมีเข้านะครับแต่ว่าเป็นช่วงเย็นมี47เข้ามา2คันนะครับแล้วก็มีพวก34 36นะครับเข้ามานะครับอ่ะมาเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนเลยนะครับเป็นยันมา39แรงนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกส.เท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้เป็นยันมา39แรงม้านะครับEF 393T นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี59นะครับ รถสวยๆเช็คความใช้ครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ เปิดราคาเบาๆครับ 285,000 บาทครับ 285,000 บาทนะครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับราคาหน้าป้ายนะครับอยู่ที่295นะครับวันนี้เรามาจัดโปรนะครับวันสิ้นเดือนนะครับลด ให้ลูกค้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นของแถมนะครับชุด ยุคโควิดนะครับ ผานก็จะได้เป็นผาน6นะครับผาน6ใบ22นะครับเต็มๆสวยๆเลยรถคันนี้ใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงครับลูกค้านะครับ รถเนื้อตัวก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยมากนะครับสีสัน สวยหัวเกียร์นะครับก็เป็นหัวเกียร์ไทเทเรียบร้อยนะครับท่อนคลัตช์เครื่องนะครับยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับตัวนี้ 285,000 บาทนะครับ อ่ะมารถเกี่ยวอีกหนึ่งคันนะครับ DC 70G นะครับคันนี้เป็นรถอุ้มนะครับรถก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยมากนะครับพอรถตัวนี้ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ บอดี้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเนื้อตัวนะครับ สภาพนี้พร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ สภาพนี้พร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับปรับลดราคานะครับตัวนี้อยู่ที่470,000 บาทนะครับ470,000 บาทไม่ใช่500,000นะครับ470,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถใช้งาน 1,700 ชั่วโมงนะครับจดทะเบียนปี57นะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ DC 70นะครับ ตัวนี้ก็ตรวจเช็คนะครับ ปูปากเลดคอเลดออกเกอร์สวยนะครับ หัวจรวดก็ยังดีอยู่นะครับ ใบนะครับดีนะครับ ตัวนี้ก็ทำนะครับ คอสปริงนะครับ คอสปริงตู้เบาให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คระบบให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ 1,700 ชั่วโมงนะครับคันนี้นะ เก็บงานเรียบร้อยนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ราคาที่ 470,000 บาทนะครับ ทีแรกติดจองไปลูกค้ายกเลิกมัดจำนะครับ ลูกค้าน่าจะได้ คันใหม่นะครับ <coughs> อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนะครับ HB 130พัดนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องอัดฟาง HB 130พัดนะครับ ราคาก็อยู่ 240,000 บาทนะครับ สภาพก็สวยเลยครับ ตัวฟางนะครับ ตัวเกียร์เข้าไปอัดนะครับ ตัวมัดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้แถมเชือกให้2ก้อน นะครับ สีสันเดิมๆครับตัวนี้นะ เครื่องอัดฟาง HB 130พัดครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ ไว้ไปอัดนะครับทำเงินทำทองนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สั่งจองได้นะครับ เราจัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0918611191 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นรถที่นะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ เตรียมจัดส่ง นะครับ ปี 24 ก็รอเปลี่ยนยางหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นกันนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ ฝั่งทางนู้นมี 47 เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับ รถอยู่ด้านหลังอยู่โรงล้างอีกนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ สินค้าวันนี้ดูสินค้าฝั่งทางนี้ครับ <coughs> วันนี้ก็มีเทรลเลอร์เข้าใหม่นะครับ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 44,000 บาทนะครับ 44,000 บาท สเปคก็อยู่ที่กว้างเมตร90นะครับ ยาว4เมตร30นะครับ ขึ้น DC 70 ได้นะครับ อันใดที่สนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ เราจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกนะครับสำหรับเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นยกล่องนะครับ ผานยกล่อง ผานยกล่องก็อยู่ที่ราคา 17,500 นะครับ เป็นของหนึ่งนะครับใบ22นะครับ ถ้าเป็นของปอก็ 18,500 ของนาซาก็ 19,000 นะครับ ตอนนี้หรือว่าเป็นผานขุดนะครับ ผานขุดมันก็อยู่ที่ราคา 13,500 กับ 12,000 นะครับ ผานพวนนะครับ ผานพวนเราอยู่ เริ่มต้นพวงละ 30,000 บาทนะครับ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ผานพวนเนี่ยเป็น522นะครับ ราคาก็จะค่อยๆไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมาดูนะครับรถแชมป์นะครับ <coughs> แชมป์ตัวนี้สวยมากนะครับ YTO 454 นะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ หางนะครับได้เป็นหาง CMT นะครับ ตัวนี้เปิดราคาเบาๆครับไม่ข้าม 200,000 นะครับ 199,000 บาทครับรถแชมป์นะครับ45แรงม้า YTO 454นะครับ192นิวตันเมตรนะครับเป็นแรงบิดนะครับ คานหน้าเป็นแบบคานหน้าแบบคาราโร่แบบปิดนะครับ แชมป์เนี่ยจะมีเอกลักษณ์มากนะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับระบบเกียร์เป็น shuttle นะครับ shuttle ข้างตัวนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอย four wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบ Direct Injection ครับตัวนี้นะ รถสภาพสวยๆนะครับ ห้องโดยสาร ใช้งานก็อยู่ที่ 1,159 ชั่วโมงนะครับไมล์ชั่วโมง 1,159 ชั่วโมง รถก็ค่อนข้างที่จะแห้งดีนะครับ แห้งดี แห้งดีเลยนะครับรถแห้งดีมาก สีล้อสีกระทะสีเดิมๆนะครับ ตามสภาพนี้นะครับมีซีล PTO นะครับข้างหลังรั่วอยู่นะครับจุดต่างๆก็พวกซีลล้อต่างๆก็แห้งดีนะครับ สีสันบอดี้สมบูรณ์ครับ ตัวนี้มีใบเอกสารซื้อขายนะครับจากทางร้านนะครับรถแชมป์ YTO 454นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับ Kubota L3408 DI นะครับ คันนี้น่าจะบอกว่ารถสวยมากสดมากนะครับสดมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับท่านใดได้เป็นเจ้าของนะครับรับรองผมการันตีให้ไม่ผิดหวังนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับตัวนี้ถึง 95% นะครับยางนี่อยู่ประมาณ 80% ครับหน้าหลังนะ ดูโฟกัสที่สีเครื่องท่อนคลัตช์นะครับ พาชมนะครับ คลัตช์เดิมนะครับพวกเครื่องเนี่ยเดิมๆนะครับยังไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ สีสันเดิมนะครับ ก็เจ้าของเดิมมีทาสีล้อกระทะมาบ้างนะครับก็ สวยนะครับสวยเลยนะครับ แผ่นหลังคาไม่แตกนะครับด้านหน้าก็ทำเป็นโครงนะครับใส่ไฟสปอตไลท์ LED แล้วก็กระจกมาให้นะครับเบาะก็เป็นเบาะนิ่มเบาะหนา control นะครับไม่มีรั่วซึม ใช้งานอยู่ที่ 2,859 ชั่วโมงโอ้ไม่ใช่แบตหมดแล้วบ่เนาะนี่ เปิด solenoid ทิ้งไว้ <coughs> นะครับอ่ะ ผมว่าต้องแบตหมดแล้วแน่เลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียง โอ้ เครื่องแน่นมากๆนะครับ ตัวนี้ DI นะครับจะต่างกับตัวธรรมดานะครับราคามันจะสูงกว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ Direct Injection นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ หัวฉีดเฉียงนะครับเป็นหัวฉีดแล้วนะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์แบบ36แรงม้าแล้วนะครับแต่ระบบเกียร์ยังเป็นระบบเกียร์ของ34อยู่ซึ่งเป็นเกียร์นะครับเดินหน้านะครับ8เกียร์นะครับ Low นะครับ High นะครับถอยหลัง4นะครับ ถอยหลังช่องเกียร์เดียวนะครับถอยหลังแค่ช่องเกียร์เดียวนะครับส่วน PTO ต่างๆก็มีรอบ700 780 กับ 750 กับ4กับ540นะครับ PTO นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 4 wheel นะครับตัวนี้ก็เป็น 4 wheel นะครับ รถเดิมๆสวยมากนะครับหางก็จะได้เป็นหาง5นะครับหาง5ตาช้างนะ ท้ายนะครับ สีท้ายสวยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับเราแถมท่อซิ่งเก็บตรวจเช็คระบบไฟนะครับเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะไปใส่ท่อซิ่งเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ใส่ไฟเลี้ยวที่มันแตกอีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้รถสภาพพร้อมส่งพร้อมขายได้เลยนะครับ 220,000นะครับรถสีเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับหรือว่าลูกค้าประสงค์อยากเก็บสีคันล่างด้วยนะครับเราไม่คิดเงินเพิ่มนะครับถ้าอยากได้สวยนะครับเก็บสีคันล่างเฉพาะสีให้มันทัดถลอกนะครับสีหัวเนี่ยไม่ต้องเก็บเลยนะครับสีหัวเนี่ยสวยมากนะครับสีหัวเนี่ยสวยมากไม่ต้องได้เก็บเลย นะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะ ชุดหน้าใบดันนะครับ เต็มนะครับ อันนี้สำหรับรถที่เข้าใหม่นะครับเราก็โฟกัสมันนานหน่อยนะครับมาถัดมานะครับ36มีทั้งหมด5คันนะครับอยู่ข้างหลังอีกคันหนึ่งนะครับส่วนอิสกิเมื่อวานติดจองไปแล้วนะครับ NT 540เดี๋ยวพาไปชม36แรงนะครับตัวนี้เป็น36แรงม้านะครับรถปรับสภาพทำสีแล้วเรียบร้อยนะครับ เก็บงานนะครับ ยางเนี่ยก็ประมาณสัก 85% ครับตัวนี้ติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับ แล้วก็จะได้อุปกรณ์ผานพรวนนะครับราคาที่ 285,000 บาทครับลูกค้า นะครับ กริ๊ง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 นะครับ 285,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อม นะครับรถเช็คพร้อมใช้นะครับเฟืองท้ายมีหอนนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เฟืองท้ายมีหอนนิดหน่อยนะครับ ห้องโดยสารนะครับใช้งานอยู่ที่ 2,365 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็มีการตัดท่อนคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คแล้วนะครับ หางจะได้เป็นหาง6นะครับหาง6ใบ22นะครับตาช้าง ท้ายนะครับสวย นี่คือสภาพรอบคันนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไฟนะครับใส่กล่องเครื่องมืออะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมส่งได้เลยนะครับตัวนี้ ราคา 285,000 บาทครับ ถัดมานะครับ3608อีกเช่นกันครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าใหม่ครับ รถสีสันคันล่างเดิมนะครับคันล่างเป็นคันล่างตาช้างนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับเก็บสีใหม่รอบคันเหมือนกันนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีครับเกียร์ไม่หอนนะ ตัวนี้ ใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยนะครับราคาก็อยู่ 285,000 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับ วุฒโครงวุฒคานนะครับสลักคานนะครับตีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ท่อนคลัตช์ยังเดิมๆอยู่นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 1,408 ชั่วโมงนะครับรถจดปี 53 ครับคันนี้ นะครับหางก็จะได้เป็นหาง5นะครับ ผันพวนผัน5ใบนะครับ ท้ายพวกสลักก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ไฟธงไฟสปอตไลท์นะครับมาครบ 285,000 บาทครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถจดปี 53 ถัดมานะครับ 3608 SP นะครับตัวนี้ตัว Special นะครับเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ รถก็สภาพสวยนะครับโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่1คู่ยางหน้า 80% ครับคันนี้ ราคา 335,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมปี 57 นะครับ รถสวยสีเดิมนะครับตัวนี้เป็น36แรงม้า 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเกียร์เป็น Synchromesh หรือเกียร์ shuttle ข้างพวงมาลัยนะครับสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับตัวนี้เป็นรถเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับ ในไร่ในสวนในนานะครับตัวนี้นะครับเป็นรถไถขนาดกลางรุ่น L นะครับ ดูสภาพรอบคันนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับยางหลังเปลี่ยนใหม่1คู่นะครับเกียร์เข้าตรงนี้นะครับก็เข้าเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับมันจะเข้าที่ข้างตัวอยู่ตรงนี้นะครับคันเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายครับ low กับ high นั่นเองนะครับใช้งานอยู่ที่ 1,551 ชั่วโมงนะครับ PTO 2รอบปั่น นะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ผันพวน1พวงนะครับผันพวน5ใบนะครับตาช้าง ท้ายสวยๆครับลูกค้าครับ ราคาค่าตัวครับปี57คันนี้อยู่ที่ 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาท รถสภาพสวย นะครับคานเดิมนะครับ QC เดิมนะครับ mark เดิมนะครับ QC mark แต้มจากโรงงานยังอยู่สมบูรณ์นะครับ รถคันนี้สวยมากนะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งคันนะครับ L3608 SP นะครับเป็นแบบคันโค้งนะครับ รถคันนี้ก็ตีสภาพให้สักประมาณ 90% นะครับรถใหม่ๆเลยปี 59 นะครับตัวนี้รอเล่มทะเบียน 60 วันทำการนะครับตัวนี้เป็นแบบคันโค้งนะครับ หน้าใบดันดินเต็ม ลูกมงลูกหมากต่างๆแน่นนะครับมาเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะครับเรามาเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่นะครับ สีสันสวยนะครับสีเดิมนะครับตัวนี้ก็ราคาที่ 335,000 บาทนะครับรถปี 59 นะครับ รอเล่มทะเบียน 60 วันทำการ สีสันห้องโดยสารครับไม่มีรอยผุรอยคราบน้ำรอยสนิมเลยนะครับสีสันเดิมๆนะครับใช้งานอยู่ที่ 1,164 ชั่วโมงนะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระทะล้อยางนะครับสมบูรณ์นะครับยางก็ประมาณ 90% ได้นะครับยางสวยๆเลย นะครับ หางก็ได้เป็นหาง5นะครับตาช้าง เพลาท้าย PTO นะครับเต็มสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะ 335,000 บาทครับ SP คันโค้งนะครับ36 SP คันโค้ง นะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเข้ามาใหม่เป็นรถปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับเป็น L4708 นะครับ รถมาจากพันธมิตรร่วมนะครับตัวนี้มีการปรับสภาพตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับลูกหมากนะครับซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่เช็คชุดคันหน้าเรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับตัวนี้คือ body นะครับน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น body หัวนะครับ body ตัวนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้เหลือใส่ท่อซิ่งให้นะครับแถมท่อซิ่งให้อีก1ใบนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 393,000 บาทนะครับ 393,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ เมื่อวานรีวิวการทำงานไปแล้วนะครับเครื่องแน่นดีมากๆเฟืองท้ายนะครับการันตีไม่มีหอนนะครับ รถจดปี55นะครับ เล่มทะเบียนครบครับคันนี้นะครับสภาพพร้อมส่งได้เลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมแล้ว พื้นเท้าเหยียบแผ่นยางนะครับ ต่างๆ control นะครับ สวยเลยนะครับ ใช้งาน 2,052 ชั่วโมง นะครับพวงมาลัยแน่นๆนะครับ สีเครื่องต่างๆนะครับ ตัวนี้มีการตัดท่อนนะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ก็ได้ด้านหน้าแล้วก็เป็นผาน6นะครับ ผาน6น่าจะเป็นผานของฮุยนะครับยี่ห้อนี้ ทางท้ายนะครับก็สวยนะครับ แขนหลังข้างหนึ่งเปลี่ยนเป็นแบบก้ามปูเรียบร้อยนะครับ ชุดท้าย5ตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับโซ่ข้างแขนปรับตั้งนะครับแขนกลางนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับถือว่ารถสวยนะครับรถสวยสมบูรณ์มากนะครับท่านใดที่สนใจ L47 นะครับราคาก็ผมว่าย่อมเยานะถ้าไปเทียบกับรถที่มันไม่ได้ยางใหม่นะครับถ้ารถที่ยางเดิมๆมันก็จะอยู่ที่ 280,000 นะครับ 280,000 ไอ้ 380,000 ประมาณนี้นะครับยางเดิมๆสภาพสวยๆอันนี้คือยางใหม่ๆนะครับยางใหม่ๆทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นยางโอตานิด้วยนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ 4708ครับ 393,000 บาทนะครับคันนี้นะ นี่ก็จะเข้าช่วง8 โมงเช้าแล้วครับของวันที่31นะครับวันนี้วันสิ้นเดือนนะครับวันจ่ายอีกแล้ว อีกหนึ่งขั้นนะครับ พัฒนาขึ้นมาเป็น L5018 นะครับตัวนี้ปี61รถนะครับยางเดิมนะครับตัวนี้ก็ยางประมาณ 90% นะครับ ใบมีดเกล็ดหน้าเต็มนะครับ ตัวนี้จัดโปรให้นะครับราคาอยู่ที่ 510,000 บาทนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับตัวนี้นะครับได้ดันดินหน้านะครับผานพวนแล้วก็จะเป็นคาดนะครับพร้อมแถมเครื่องเสียงแถมท่อซิ่งให้นะครับ1ชุดนะครับชุดเต็มเลยนะครับคันนี้นะ สวยๆนะครับ5018เนี่ยระบบเขาเป็นเครื่องยนต์ นะครับ4สูบ Direct Injection ครับ50แรงม้า 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวกลูกหมากต่างๆนะครับสมบูรณ์นะครับแน่นๆอยู่เลยนะครับลูกหมากซ้ายขวา นะครับแน่นๆอยู่เลย สีเครื่องนะครับ รถใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับคันนี้นะดูสีสันห้องโดยสารไป ตามๆกันนะครับไมล์แท้ดิจิตอลนะครับ ล้อกระทะนะครับไม่มีแตกนะครับ QC อยู่เดิมนะครับ <coughs> ชุดท้ายเนี่ยสวยมากนะครับ ท้ายสีเดิมๆนะครับ ตัวนี้ได้ผานพวน5ใบนะครับแล้วก็พร้อมคาดนะครับ พร้อมคาดนะครับตัวนี้นะ รถไถเป็นรถนานะครับเป็นรถนาแห้งนะครับไม่ใช่นาน้ำนะครับรถเลยไม่ผุไม่มีคราบน้ำเลยนะครับดูสีคันล่างได้ นะครับสวยๆมากนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็น L4018 40 แรงนะครับตัวนี้ปรับสภาพแล้วนะครับเรียบร้อย นะครับ40 แรง ตัวนี้รถจดปี59ครับใช้งาน981ชั่วโมงนะครับ หน้าใบดันเต็มนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ ราคาที่ 430,000 บาทนะครับ เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ สีสันเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้เก็บแค่สีคันล่างให้ใหม่นะครับสีชุดบนนะครับสีเดิมๆนะครับสีสันห้องโดยสารนะครับ ต่างๆสวยมากนะครับคันนี้ ชั่วโมงนะครับชั่วโมงแท้นะครับไมล์ดิจิตอลนะครับ982ชั่วโมงนะครับ 982.3 ตัวนี้จะได้เป็นผานพวน5ใบนะครับ ผานพวนตาช้าง5ใบ ท้ายสวยนะครับ ราคา 430,000 บาทนะครับรถพร้อมส่งได้เลยพร้อมขายได้เลยนะครับรอเล่มทะเบียน60วันทำการนะครับตัวนี้นะครับ L4018 นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ L4018 เช่นกันนะครับตัวนี้ได้ผ่าน225 e Pro นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะครับราคาก็อยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ ยางก็นะครับ 90% นะครับท้ายสวย ค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับคันนี้ใช้งาน 2,300 ชั่วโมงนะครับ อันนี้รถปี61รอเล่มทะเบียนเหมือนกันนะครับ 2,371 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้รอเล่มทะเบียนนะครับ60วันทำการนะครับเหมือนกันนะครับราคา 400,000 บาทนะครับ รถสวยๆเลย ถ้าไปตามสภาพนี้นะครับ 390,000 นะครับ ปล่อยเลยนะครับ 390,000 นะครับปล่อยให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดก็อยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ สภาพรถคันนะครับ คลัตช์นะครับเดิมนะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับ สีล้อกระทะต่างๆนะครับโอเคนะครับรถถือว่าสวยนะครับสภาพก็อยู่ประมาณสัก 90% ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับทะเบียน3001นะครับ อันนี้เป็นสินค้าหน้าร้านของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งทางนู้นนะครับ ยังมีรถที่ขายได้อีกนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหรือหนีไปไหนนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น อิซากิ NT 540 เมื่อวานลูกค้าจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ จองเข้ามานะครับ เป็นการจองออนไลน์นะครับ พร้อมทำโครงกันปาล์มด้วยนะครับ โครงกันปาล์มแบบประตูปิดเปิดนะครับ เหมือนที่ส่งจังหวัดตรังนะครับ ตัวนี้ รถสวยมากนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์ไปเลยครับ 95% นะครับ เหมือนรถใหม่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ อิซากิ นะครับ มันเหมือนรถใหม่ครับ ตัวนี้ เป็นรถเกรด A เลยนะครับ 910 ชั่วโมงครับ ใช้งานน้อย อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพวนนะครับ แล้วก็ตัวตัดหญ้าได้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้จะส่งเข้าไปทำโครงกันปาล์มนะครับ วันนี้จะส่งไปทำโครงกันปาล์มนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ลูกค้าโอนออนไลน์มานะครับ มัดจำออนไลน์นะครับ สายใต้นะครับ เดี๋ยวไปดูรถที่ ยังขายได้อยู่ฝั่งทางนู้นอีกนะครับ ขอคั่นรายการนิดนึงนะครับ กับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เป็นโรตารี่นะครับโรตารี่ใหม่ตัวนี้จะเป็นขนาด 80 เซนนะครับ ใส่สำหรับรถรุ่น B นะครับ ไปปั่นในร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ราคาที่ 37,000 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวตัดลำมันนะครับ ตัวนี้ อยู่ตัวละ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนะครับ ชุดตัดลำมันนะครับ พร้อมยอยนะครับ หน้าใบดันนะครับ มือสองนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 20,000 บาทครับ ชุดใบดันดินนะครับ 20,000 บาท พร้อม control พร้อมกระบอกไฮดรอลิกนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดตักนะครับ โรตารี่มือสองก็มีนะครับโรตารี่ตาช้างมือสองอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ เหลือเมตร6เมตร8นะครับโรตารี่มือสอง ชุดตักอยู่ที่ 85,000 นะครับ ตักใส่สำหรับ36 34นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดหญ้านะครับ ขนาด1เมตรก็อยู่ที่ 23,000 ครับ ตัวนี้เมตร20นะครับ ขนาด1เมตร20ก็จะอยู่ที่ 25,000 นะครับ 25,500 บาท ดูอุปกรณ์นะครับ หน้าร้านนะครับ มาด้านหลังครับ มีอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น L4708 นะครับ ตัวนี้ก็ ขายราคาเบาๆนะครับ สำหรับ คนงบน้อยนะครับ ตัวนี้ 360,000 บาทนะครับ 360,000 บาท เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ 360,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ปี 55 เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้เป็น 47 สำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเบาะนะครับ นัดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ กระทะล้อนะครับต่างๆนะครับหางก็ได้เป็นหาง5นะครับ ชุดท้ายนะครับต่างๆก็โอเคครับสมบูรณ์นะครับไฟทงไฟท้ายอยู่ครบ หลังคาเป็นแบบบ้านๆครับอลูซิ่งนะครับคันนี้นะ47แรงเล่มทะเบียนพร้อมครับ อันนี้เป็น3608นะครับ ยางสวยๆนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหลังก็ประมาณ 99% นะครับ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ 290,000 บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลัง ด้านหน้าผ่านพวนนะครับ ตอนนี้พนักงานกำลังทีมงานกำลังเข้างานครับช่วงเช้านะครับ วันนี้ต้องมาครบทุกคนนะครับถ้าไม่มาครบทุกคนไม่ได้เงินเดือน ใจร้าย <laughs> มาดูด้านหลังนะครับ ยังมีรถที่ขายได้นะครับด้านหลัง ด้านหลังก็มี3408โอ้ช่างสีมาแต่เช้าเลยนะครับ L3408DI ครับตัวนี้ สภาพก็สวยสมบูรณ์อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้แจ้งจดเล่มทะเบียนใหม่นะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับลูกหมากเช็คเพลาหน้านะครับต่างๆนะครับ ยางหลังก็ประมาณสัก 60% ยังได้อยู่นะครับยางหลังนะตัวนี้เป็นรถไล่มานะครับ รถไล่นะครับตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นหลังคาเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 200,000 ถ้าไม่เก็บสีนะครับก็อยู่ที่ 200,000 บาทครับ ตัวนี้ถ้าไม่เก็บสีอยู่ที่ 200,000 นะครับคันนี้นะ ตรวจเช็คระบบให้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติ ตัวอีกหนึ่งคันครับ49แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเสร็จแล้วครับเปลี่ยนยางหลังให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับผานพวนนะครับ6ใบนะครับตัวนี้ ราคาที่ 330,000 บาทครับ 330,000 บาทนะครับยางหน้าเต็มๆนะครับ กำลังเก็บงานนะครับ สีเฟรมพ่นเรียบร้อยนะครับ 330,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น 4708 SP นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 440,000 บาทครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ เช็คระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น 4708 นะครับของลูกค้าที่ชุมแพนะครับตัวนี้นะ อันนี้ 3408 ครับลูกค้าจองออนไลน์มาจากอุดรนะครับ อยู่ใกล้ๆเองนะครับไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับตัวนี้ติดตามในรีวิวนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับในการติดตามผลงานนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถสวยขนาดนี้นะครับสภาพเดิมๆมันสวยแล้วนะครับลูกค้าอยากเก็บสีเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวจัดให้สวยๆนะครับ ส่วนด้านในเป็น39แรงนะครับ การทำสีเราก็จะพ่นรองพื้นแล้วก็มาโป๊ะอีกนะครับ ฝาบุบบุบยุบยุบนะครับทำใหม่ทั้งหมดเลย นี่ครับกระบวนการทำนะครับ อันนี้เป็น39แรงนะครับ เก็บพวกลูกหมากพวกอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนยางแล้ว อันนี้คือรถที่ลูกค้าจองไว้เรียบร้อยนะครับ จากอำเภอเมียวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เก็บงานรอนะครับ รอทำสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจคันไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ รถเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ น่าจะมี B24 นะครับ B2420 เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถขอรูปทางไลน์ได้นะครับ ID ไลน์ก็ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ